ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่มีเกาะเลย
ติ๊กตอกตามไม่แน่นอน
อันนี้ก่อนจากจากลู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 ก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่มี
มีมีมี
เธอลงไปเก็บไป
ลงมาเก็บเหรอ
เดี๋ยวให้รีบไปเก็บเดี๋ยวให้รีบไปเก็บ เธอเธอลงไปเก็บไป
เฮ้ยเขาเล่นเขาเล่น
มีคนมีคน
สยาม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 สองลูกเลยสองลูกเลยมามา
เพื่อเพื่อไอ้ชุบชุบพี่ตุ่งดิตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสองผมเริ่มแบบความกินแต่โอเล่มานี่สิ
บอสบอสบอสเข้ามาไอ้นี่
ไปเที่ยวดิไปเที่ยวดิไม่รีบบ้านอ่ะ
เล่นคู่ดิเล่นคู่ดิเลย
ลุงหลังหลังลุงเอาไม้ก่อนลุงไหมผมช่วยให้ผมช่วยให้
เมย์
เก็บลงกันข้างหลังข้างหลังโอ้ไม่ทันละ
ไม่ทันคืออะไรโดนเอาไปเหรอไม่ทันคืออะไร
ไม่ทันฝั่งนู้นอ่ะมันเกิดสามลูกเลยตรงนั้น
ที่ขวานะ
มาเนี่ย
เข้ามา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 
มาเพิ่มเข้ามาเพิ่ม
ปิดตัวชุบไหมปิดตัวชุบตาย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 หมอชุบเพื่อนดิ
ชุบต่อชุบต่อชุบต่อฮัลโหลชุบด้วย
ตายตายตาย
มา
เมย์โอเค you know บางครั้งไม่ดี
อีกห้าเปอร์เซ็นต์อีกห้าเปอร์เซ็นต์เออ
ไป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 หาหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่ง อุ้ยโทษโทษ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงตรงตรงข้ามสยามเนี่ยพี่ตรงข้ามสยามเนี่ย
ตรงไหนอีก
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยข้ามสยามเนี่ยในใน
สวย
ตรงข้าม
แลนด์อ่ะ
สวยสวย
สยามตรงข้ามสยาม
ใช่ตรงข้ามสยาม
นัวเลยนัวเลยนัวเลยดูตรงเก็บด้วยดูตรงเก็บด้วย
เร็ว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 
อุ้ยโทษน้อง ถีบตัวเก็บก่อนเลยถีบตัวเก็บก่อนเลย มีบ้างมีคนเก็บ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เล่นเล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้
เอาเลย
ตายตายตายลงปิดตัวชุบหน่อย
สวยสวยบอส
ลงพูดผม เขามาเติมเขามาเติมลุงบอกเพื่อนหน่อย ตาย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  ตาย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 อีก เขาจุบเขาจุบในรั้วเขาจุบในรั้วไปไปตัวจุบดิไปตัวจุบดิคนหนึ่งไปคนหนึ่งไปเดี๋ยวเล่นให้ตรงเนี้ย
ไหนตรงไหนไหน
ในรั้วในรั้วในรั้วซ้ายมือหันซ้ายหันซ้าย
เฮ้ยกลืนมาฝั่งนี้หน่อย
ตาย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  ตาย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 ตัวชุบตายตัวชุบตาย
ฟักทองเนี่ย
ตาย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 ลงลงลงไป
สวยบอสสวยสวย ถ้าแตกกลับมา
ไปไปลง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 ไปผมแทงให้
โอเคโอเค
ตาย ตายตายตายตรงนี้ตายหมดลุง
ตรงรถตรงรถเดี๋ยว
ไปไปไป
โอเคโอเค
เพื่อน
ตรงรถตรงรถตรงรถ ไม้กระจุกเกินไม้กระจุกเกินไม้กระจุกเกิน ไอ้มีดมีดมาหน่อยมีดมาหน่อย มีดมาหน่อยตรงไอ้คามาโชคามาโชคามาโช
ช่วยพี่มองหน่อยช่วยพี่มองหน่อยช่วยพี่มองหน่อย รอชุบรอชุบรอชุบ
หลังเข้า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 หลังมา
น้ำตาลนะน้ำตาลรีเพื่อนนะ
กลับมาดิกลับมาดิใครอ่ะไอ้เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมาดิ ลุงระวังลุง
เออเอาเลยบอส
ออกออกออกไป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 หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเล่นตรงเพื่อน พี่นะ
เล่นทีละโซนเล่นทีละโซนเล่นทีละโซนปิดทีละโซนไป
ตายตายตาย มาอีกข้างหลังมาอีกข้างหลังมาอีก เฮียตัวนี้ไม่โดด ตายตายข้างหลังตายข้างหลังเลย ขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะโนซอฟมาโนซอฟมา รีบปิดได้ปะตรงนั้นรีบปิดได้ปะ
อย่าอย่าเล่น
เคลียร์ที่เคลียร์เคลียร์หมด
เขาอยู่ในพุ่มนะใต้บันไดอ่ะ เฮ้ยโนซอฟลีลีกระบะขวาลีกระบะ
หลังหลังเข้าหลังเข้าเยอะหลังเข้าเยอะโนซอฟมาเยอะ
หลังเข้าเยอะ
ตายหนึ่ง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  ดันหน่อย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 กระจุกหลังเกิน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 เพื่อนกระจุกหลังเกิน
ดีเขามาเยอะโนซอฟมาเยอะรีเพื่อน
ลองเมาพี่เบ็ดหมดแป๊บนึง
เกียวสวยรีเพื่อน
ตายตายตายไม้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 ตายชุบเพื่อนหน่อย
เอาตัวยืนก็ได้พี่พี่หลับเอาตัวยืนก่อนเอาตัวยืนก่อน
ช่วยโบ๊ทยัง
พี่คนลงมา
ไม้ตาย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  เหลือตัวหนึ่ง เล่นที่แคบเกินกู
หน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเอ้ย ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย สัตว์
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิ
ตอนเล็กหน่อย เฮ้ยเขาชุบยงมาคนนึง
กูต้องชุบละ
สวยสวยสวย เห็นไปสองคน
เฮีย
ไอ้โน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 เบิร์ดปะโน
เพื่อนไปไหนหมดวะ
สวยพี่สวยสวยสวย
ไม้จะหมดอยู่แล้วไม้โดนผมไปสองอ่ะเฮีย
หมดยังอ่ะ
เก็บเก็บเก็บมีมีคนมาออกไปโซนกันเลย
ไม้โดนผมไปสองอ่ะ เออมันตีเพื่อนก็ต้องก็ต้องชุบอ่ะ ห้ามมันห้ามไม่ได้อ่ะ จังหวะบางทีผมคิดว่ามันจะบูทได้มันก็ไม่โดนมันก็ไม่โดนเขาไง สัตว์เอ้ย